เอาละครับมาดูกันลูกนี้ครับซาดิโอ mane มาดูความเก่งความคล่องแคล่วความเปรี้ยวปล้าครับ mane ครับดักได้พลังใบมาดูว่าลูกนี้ล็อกไปหนึ่งทีแล้วมาอีกลูกนี้ขอจบเองแล้วกันฮะขึ้นนำ 3-1 ไปเลยครับสำหรับซาดิโอ mane ฮะ ใครที่กำลังมองหา ID เทพราคาถูกต้องที่นี่เลย ID FIFA 4 Shop by Oat บริการซื้อขาย ID คุ้มค่าปลอดภัยต้องที่นี่เลย โดยพ่อค้ามืออาชีพผ่านการซื้อขายมามากกว่า 1,000 ครั้ง บริการรับ PC แถมยังมีบริการโอน M ด้วย กราบสวัสดีด้วยนะหลังจากที่ liverpool เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ในศึก FA ครับของเรานะในสกอร์ 3-2 ครับก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่สนุกแล้วก็เกือบไปเหมือนกันเป็นเกมคุณภาพเลยครับเพราะว่าฤดูกาลนี้แมนซิตี้กับ liverpool เจอกันบ่อยมากนะครับในลีก 2 ครั้ง FA คัพ
Okay.
1 ครั้งแล้วมีโอกาสที่ UCL จะไปพบกันอีกนะคุณผู้ชมนะก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเราจะได้ไปถึง 2,000 sub ไวๆนั่นเองครับวันนี้เราจะมารีวิวถึงกองหน้า3ประสานแดนหน้าในยุคปัจจุบันนั่นเองก็คือซาดิโอ mane diogo jota และก็โมฮัมเหม็ด salah ของเรานั่นเองครับก็เป็นอีก 3 คนที่เป็น3ประสานที่ดีที่สุดในโลกด้วยนะครับก็3ประสานที่ดีที่สุดในโลกมันก็จะมีหลายๆทีมก็ liverpool ก็ติดหนึ่งในนั้นด้วยแล้วกันนะครับก็ส่วน mane เนี่ยจะเป็น 21 TY diogo jota จะเป็น E21 แล้วก็เป็นโมฮัมเหม็ด salah เป็น 22 TY นั่นเองครับส่วนจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะก่อนอื่นจะพาไปดู
Okay.
stat ก่อนนั่นเองนะครับเดี๋ยวตามไปดูที่ stat กันเลยฮะเอาละครับเราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยก็เป็นซาดิโอ mane เป็นริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ jota เป็นหน้าเป้าหรือหน้าต่ำก็ได้ครับแล้วก็ริมเส้นฝั่งขวาเป็นซาดิโอ mane ไม่ใช่นะฮะโมฮัมเหม็ด salah ครับขออภัยด้วยละกันครับเราไปดูที่ stat ของโมฮัมเหม็ด salah ก่อนบวก5 22 TY นะครับใครมีงบก็จัดบวก6บวก7ก็แล้วกันนะครับก็ดูนิสัยที่ได้มาของปีนี้ผมชอบมากๆเลยครับก็จะมีนี่ครับ finish shot ครับเลี้ยงบอลได้รวดเร็วครับแล้วก็เปิดขวางสนามแล้วมียิงแบบชิปด้วยครับแล้วปีนี้ผมบอกเลยว่าปฏิกิริยาของ salah ดีมากครับแล้วผมบอกเลยว่าปั่นทีนี้โอ้โหนะผมต้องให้ดูครับยิงโค้ง122ยิงเข้าซ้ายที่ไรนี่หายตลอดนะครับแล้วดูความเร็วจี๊ดจ๊าดแน่นอนครับ131เลยนะครับโอ้โหจบสกอร์นี้127ไม่รู้มันจะแข็งแกร่งแบบว่าจบสกอร์ไปไหนนะแล้วดูแข็งแกร่งครับ114เป็นปีที่แข็งแกร่งที่สุดของโมฮัมเหม็ด salah แล้วนั่นเองครับมาดูกองหน้าครับ diogo jota เองนะหลายคนอาจจะถามว่าทำไมไม่ใช้ปี21 UCL หรือ20 UCL นะครับบอกตรงๆเลยครับว่า2ปีที่ผมพูดมาดังกล่าวนั่นเองคือมันเป็นปีที่มันเล่นในตำแหน่งแบบมันไม่ใช่ตำแหน่งที่ผมถนัดนะผมถนัดเป็นแบบกลางรุกหน้าต่ำแล้วก็กองหน้าไปเลยประมาณนี้มันเล่นได้3ตำแหน่งในแนวรุกเลยส่วนปีอื่นเนี่ยมันจะเป็นพวก CM CF แล้วก็ริมเส้นฝั่งซ้ายอะไรประมาณนี้นั่นเองครับคือ jota เนี่ย stat ค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็เป็นปีที่แบบว่าราคาไม่ได้แพงครับอยู่เท่าไหร่เองเนี่ยประมาณ 40,000 กว่าล้านนั่นเองครับแล้วดูครับดูปฏิกิริยากับค่ายืนตำแหน่งถึง130ใครที่มีขนาดนี้ผมบอกเลยว่าไปยืนในตำแหน่งที่ดีแล้วก็แน่นอนครับแล้วดูครับจบสกอร์ถึง124ครับแต่ว่าตัวปีนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เจ้าเวหาเหมือนปี 21 UCL สำหรับใครที่เป็นสายหม่งและอยากเล่น jota เนี่ยไปที่ปี 21 UCL รับรองว่าโหดแน่นอนครับสำหรับเจ้า diogo jota ครับและอีกหนึ่งตัวขาดไม่ได้พ่อณเดชน์แห่งแอนฟิลด์ครับซาดิโอ mane ของเราเองครับดูเลยครับความเร็ว 129 สปีดต้น 126 แล้วถนัด 2 เท้าด้วยนะครับ mane กับ jota ถนัด 2 เท้าเหมือนกันเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนิดนึงนะครับ ดูที่ค่ายิงโค้ง 120 เลี้ยงบอล 122 นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยวิ่งไวแน่นอน แล้วดูความแข็งแกร่งครับ 114 ครับ โหดจี้จาแล้วจบสกอร์ 123 ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นในทางเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวาเลยนะครับ ก็เป็นอีกตัวที่แนะนำเลยครับ mane ที่ผมเลือกใช้เป็นปี TY รู้สึกว่าปี TY AI มันดีที่สุดแล้วนะครับ ก็คุณผู้ชมอยากเลือกปีไหนก็ลองเลือกดูแล้วกันแต่ถ้า 3 ปีนี้มันก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนวันนี้ไฮไลท์จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามเข้าดูที่ไฮไลท์ของเฟอร์มิโนไม่ใช่นะฮะ jota mane แล้วก็ซาดิโอมาล่าทุยโมเมซาร่านั่นเองฮะ เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของ diogo jota ซาดิโอ mane และโมเมดซาร่าของเราเองครับก็
Okay.
เป็น 3 ปีอย่างข้างต้นที่บอกก็เป็น jota E21 ครับ mane ก็เป็น 21 TY แล้วก็โมฮัมเหม็ด salah เป็น 22 TY นั่นเองครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มเป็นไฮไลท์ของ diogo jota ก่อนเลยกองหน้าเจ้าเวหาของเรานะครับ ก็สำหรับเจ้า diogo jota เนี่ยถ้าใครดูตามไฮไลท์ตามในเกมเนี่ยเป็นตัวที่รู้สึกว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งไม่เยอะแต่พอเล่นจริงๆในเกมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นคนที่เบียดดีมากๆเลยสำหรับเจ้า diogo jota นะครับไม่รู้ว่าคนอื่นคิดเหมือนผมหรือเปล่านั่นเองครับรู้สึกว่า jota เนี่ยผมเคยเล่นเป็นปี 21 UCL บวก 5 20 UCL บวก 5 หรือบวก 6 จำไม่ได้ครับแต่ว่าเป็นปี 21 บวก 8 ผมรู้สึกว่ามันเก่งกว่าแล้วมันเข้ามือแล้วมันเล่นได้หลายตำแหน่งนะเช่นกลางรุก หน้าต่ำแล้วก็หน้าเป้าเลยสำหรับ diogo jota แล้วเป็นคนที่ยิงดีมากๆครับมาดูว่าลูกนี้ครับ เลี้ยงขึ้นมาเฟอร์นันโดวอลเลนเตสครับเราบนดูครับ jota เป็นคนที่ไปหาตัวเองไปเอาตำแหน่งได้ดีมากๆเลยนะครับเป็นรู้สึกว่าเพื่อนวิ่งปุ๊บเนี่ยจะเป็นคนวิ่งประคองอะไรประมาณนี้เลยแล้วเป็นตัวจบสกอร์ได้เลยนะครับและเป็นคนที่ถนัดสองเท้าด้วยก็เป็น meta ด้วยแต่ว่าคนก็ไม่ค่อยนิยมใช้เท่าไหร่เพราะว่าตัวเล็กไปหน่อยสำหรับเจ้า diogo jota จะสุดก็ไม่สุดนั่นเองนะครับแต่สำหรับผมเป็นแฟน liverpool ผมก็คิดว่าเขาค่อนข้างที่จะเล่นดีดูลูกนี้ครับ diogo jota เหมือนจะไปไม่ได้เนี่ยลูกแบบเนี้ยแล้วเป็นคนที่เลี้ยงบอลติดเท้าดีมากๆนะต้องดูเลยครับจังหวะนี้ไม่งั้นนี่แย่เลยนะครับโอ้โห มันต้องอย่างนั้นนะผมบอกเลยนะครับ diogo jota E21 บวก8ครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าล้านเท่านั้นเองครับรู้สึกว่าถ้าเป็นเงินช่วงนี้ก็มันค่อนข้างที่จะเฟอร์ก็น่าจะหาได้ไม่ยากนะคุณผู้ชมครับไปที่มาครับออกข้างบนเลยครับดันกริชครับ มาที่ jota ด้านบนดูว่าลูกนี้ jota ดูว่าลูกนี้ไปจะจ่อมุมแคบก็ยิงได้เหมือนกันครับเป็นคนที่ยิงดีอยู่แล้วทั้งสองเท้านั่นเองครับสำหรับเจ้า diogo jota ครับครั้งหนึ่งซาดิโอ mane เคยให้สัมภาษณ์ว่าทุกวันนี้เขาไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่า diogo jota ถนัดเท้าไหนนะเพราะว่าเท้าซ้ายก็ยิงดีมากๆเลยส่วนเท้าขวาก็ไม่ต้องห่วงเลยเฉียบขาดแน่นอนครับ เอาจริงผมก็เพิ่งรู้ว่า jota ถนัดขวาเมื่อไม่นานมานี้เองตอนที่ยิงจุดโทษเจอกับเชลซีที่ได้แชมป์คาราบาวคัพนั่นเองนะครับโอ้โหแล้วหลังๆมาเคยิงเท้าซ้ายดีมากครับแต่ว่าก็ ช่วงก่อนที่จะแบบว่ายิงด้วยเท้าเนี่ยก็โมงแบบโอ้โหโมงแบบโมงดีมากๆครับสำหรับ jota ถ้าใครเป็นสายโมงผมแนะนำไปเป็นปี 21 UCL นะครับผมบอกก่อนนะเพราะว่าเป็นปี E21 หรือ 20 UCL เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับสายเลี้ยงสายแบบว่ายิงซะมากกว่าถ้าใครสายโมงก็แนะนำไปเป็น 21 UCL เลยนะครับดูว่าอยู่ข้างบนครับ jota อยู่ข้างบนครับเนี่ยอยู่ดีจะวิ่งหาช่องอะไรเองแบบโอ้ยไม่ต้องบอกไม่ต้องกดให้มันแบบว่าหาช่องคือมันวิ่งของมันเองเลยสำหรับเจ้า diogo jota นะครับแนะนำเลยนะฮะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใครทำ full team ลิเวอร์ full team วูฟแฮมตันหรือ full team โปรตุเกสต้องมีครับชายคนนี้ครับ diogo jota ครับแข้งฝอยทองรายนี้ฮะดูครับลูกนี้ เนี่ยแบบเนี้ยปั่นก็ได้อะไรก็ดีโอ้โหพลังเหมือนจะไม่ค่อยเยอะนะแต่ว่ายืนตำแหน่งปฏิกิริยาเนี่ย130ครับผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกทุกครั้งนั่นเองว่ายิ่งปฏิกิริยาเยอะเท่าไหร่หรือค่ายืนตำแหน่งเยอะเท่าไหร่เนี่ยกองหน้ายิ่งจะเล่นดีเท่านั้นแล้วดูครับดู jota ดูฮะ วิ่งประคองเพื่อนตลอดแล้วดูปั่นลูกนี้คือหวังผลได้เลยนะครับแล้วบอลพุ่งแรงมากๆนะครับเหมือนจรวดเลยนะฮะโอเคครับต่อไปก็จะเป็นไฮไลท์ของโมเมด salah กันบ้างครับก็เอาไว้เป็นประมาณนี้สำหรับ jota นะฮะเอาล่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของซาร่านั่นเองครับชนิดน้ำสำหรับเด็กชนิดเม็ดสำหรับผู้ใหญ่ฮะ เอาล่ะครับลูกนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ diogo jota มาอีกแล้วพาบอลขึ้นมาครับ salah หาช่องมาลูกนี้ยิงใกล้ๆไม่เป็นนะยิงไกลไปเลยครับบอกเลยว่า diogo jota นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่จ่ายดีเหมือนกันนะย้อนไปจากเมื่อกี้เนาะ salah เนี่ยเป็นคนที่ยิงเท้าซ้ายได้ดีมากๆนะอารมณ์เหมือน messi เลยนะผมบอกให้ถ้าใครไม่อินว่าต้องเล่น messi นี่ salah คือเหมือน messi แทบจะทุกอย่างเลยนะครับยกเว้น อาจจะมีเท้าขวาด้วยอาจจะเป็นปัญหาเพราะว่า messi เท้าขวาผมรู้สึกว่าเวลาเล่นเองมันน่าจะดีกว่านะแต่ว่าพอเป็น salah เนี่ยคือถ้าไม่ใช่เท้าซ้ายนี่ก็น่าจะยากๆนะแล้วอีกตัวหนึ่งนี่คือชากิลี่เนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวจะวันหลังเนี่ยผมจะมารีวิวให้ละกันสำหรับเจ้าชากิลี่บอก8นะครับโอ้โหยิงอย่างคมแล้ว salah เป็นตัวที่จ่ายบอลด้วยเท้าซ้ายดีมากๆครับแล้ว22 TY เป็นตัวที่เลี้ยงบอลดีบวกแข็งแกร่งมากๆนะครับผู้ชมนะโอ้โหซาร่ามาดูลูกนี้ครับพาบอลขึ้นไปเฟอร์โดตอนเลไอคอนครับดูว่ารูโล่งๆเนี่ย salah ถ้าเข้าซ้ายผู้ชมไม่เหลือนะครับขอแค่คุณกดปั่นแล้วกดยิงอ่ะโอกาสเข้าประมาณ 80-90% แล้วสำหรับ salah นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกคือต้องเป็นเท้าซ้ายเท่านั้นนะฮะเท้าขวาก็อาจจะหวังผลยากนิดนึงนะแต่ว่าคงไม่มีใครเอา salah ไปเล่นเท้าขวาอยู่แล้วนะฮะโอเคไปกันต่อลูกนี้เหนือจะเป็นแรง 2-2 นะกับคนดูนะครับถ้าใครที่อยากมาร่วมสนุกอยากมาเชียร์บอลอยากมานั่นมานี่พูดคุยกันได้เลยที่แฟนเพจ Facebook เส้นสนามแล้วล่างโล่งๆดูฮะเข้าซ้ายอีกแล้วฮะ มันฉายภาพซ้ำเลยนะครับซาร่านะครับ22 TY ผมบอกเลยปีนี้ถ้าใครมีเงินแนะนำจัดบวก6บวก7บวก8ไปเลยนะครับถ้ามีตังค์นะครับ โอ้โหนักเตะเท้าซ้ายที่ค่อนข้างจะเล่นได้อารมณ์เหมือน messi เลยครับแล้วดูลูกนี้ตบกลับมา salah ซัดเต็มข้อครับ โอ้โหแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคือ salah เนี่ยมันถนัดเท้าซ้ายก็จริงนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเวลาจะยิงจะอะไรเนี่ยมันจะเอาตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งที่มันต้องได้ยิงเท้าซ้ายอ่ะมันจะไม่ปล่อยให้ตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งที่ต้องยิงเท้าขวาเลยแม้แต่น้อยเลยผู้ชมดูลูกนี้ฮะ jota แทงมาเอาแล้วครับ salah ก็อย่างที่บอกครับมุมนี้เป็นมุมประจำอยู่แล้วครับแล้วก็ไม่เหลือฮะโอ้โห salah ครับก็ต่อไปเดี๋ยวเป็นพ่อณเดชน์ซาดิโอ mane กันบ้างแล้วกันนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันคลิปนี้ลงก็น่าจะ 1,200 Subscribe ได้แล้วมั้งผู้ชมนะไปให้มาถึงหมื่นช่วยกันนะผู้ชมนะไม่นานหรอกเดี๋ยวก็น่าจะได้นะสิ้นปีนู่นละ โอเคไปกันต่อลูกสุดท้ายของไฮไลท์ของ salah นะครับ ดูนี่มานี่ฟันลูกนี้ดันกิดโมงแล้วดูลูกนี้จมูกโอ้โหดูฮะจมูกไวจัดเลยนะซาดิโอมาล่าเอ้ยทุย โมเป็น salah นะแม่ขออภัยมาครับพอณเดชน์แห่งแอนฟิลด์มาแล้วซาเน่ไม่ใช่ mane ผมบอกเลยว่า mane เป็นตัวหนึ่งในลุกที่ดีที่สุดของ liverpool เลยครับดูฮะในเกมล็อกไปหนึ่งทีถ้าเป็นคนที่รู้สึกว่ามันเลี้ยงบอลแล้วมันคล่องมากๆเลยครับแล้วผมบอกเลยในแนวลุกของสาวตัวนี้ salah เป็นคนเดียวที่ถนัดแค่เท้าซ้ายนะครับนอกนั้น mane กับ jota ถนัด2เท้าเลยนะครับโคตรโหดแล้ววิ่งโคตรเร็วนะครับเป็นมีพลังแบบเลี้ยงบอลเร็วหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมรู้สึกว่า TY เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ AI ค่อนข้างดีเลยสำหรับทุกตัวเลยทุกปีเลยที่ลงท้ายด้วย TY นะครับดูฮะดู mane ดิวิ่งหาช่องแบบนี้แล้วดู speed ฉีกเนี่ยโอ้โหแล้วดูยิงครับแทบจะไม่ต้องจับไม่ต้องอะไรเลยครับ mane วิ่งดีหาช่องดียิงคมนะครับขอแค่เล่นตำแหน่งปีกซ้ายนะครับคุณผู้ชมนะสำหรับ mane นะครับ โหดแน่นอนผมก็ใช้เป็นปี 21 TY บวก6แล้วก็ตัวหนึ่งก็ประมาณ 40,000 กว่าล้านก็ถือว่าเป็นคุ้มค่าอยู่ครับมาดูว่าลูกนี้ mane เจอราดครับดู mane ลูกนี้ให้ดีฮะ ดูครับโล่งๆว่างๆดูว่าปั่นมันคุยขี้โกงแค่ไหนครับดูว่าสไลด์มาแทบจะไม่มีมุมแล้วดูปั่นนะลูกนี้โค้งๆเข้าประตูไปเลยฮะ โอ้โหพ่อณเดชน์แห่งแอนฟิลด์ซาดิโอ mane ครับ ก็ตอนนี้ก็อายุอานามนี่ก็30พอดีเพิ่งผ่านวันเกิดไปไม่นานมานี่เองครับก็ตอนนี้ mane ก็ช่วยให้ liverpool เข้าไปรอบชิงกับ เชลซีนั่นเองครับแหมเชลซีก็เอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้เองครับก็ต้องไปเจอกันที่รอบชิงแล้วดู mane ครับดูความเร็วแล้วดูยิงเนี่ยใครมันจะไปรับได้นะครับลูกนี้ต่อให้เป็นเมนดี้10คนก็รับไม่ได้นะมุมนี้ โอ้โหยิงคมยิงแรงจริงๆครับแต่ก่อนนี่ผมรู้สึกว่าแอนตี้นะผมไม่ใช้เลยนะ mane กับ salah แต่พอแบบว่าเราได้ใช้ปีที่มันดีๆหน่อยก็รู้สึกมันเก่งจริงๆครับแต่ก่อนผมไปใช้ปี LH ปี COC อะไรอย่างเงี้ยมันไม่เก่งนะครับแต่พอมาใช้เป็นปีแบบเนี้ยมันเล่นดีมันเล่นง่ายแล้วดู mane ครับหาช่องดีเกินแล้วลูกนี้ไม่ต้องห่วงเลยฮะชิปไปเลยครับโอ้โห โหดสัตว์รัสเซียเลยนะครับไนจีเรียเดนมาร์กด้วยฮะอันนี้เป็นเซเนกัลนะฮะโอ้โหแล้วดูครับ mane เป็นตัวที่เล่นง่ายมากๆแล้วผมรู้สึกว่า patch เนี้ยรู้สึกว่าเขาจะอัปเดตน้ำหนักตัว mane หรือเปล่าผมจำได้เลยตอนที่มันประมาณ ที่ผมเล่นฟีฟ่าแรกๆเลยนะ mane ผอมๆเลยนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันเป็นแบบว่ามาตรฐานแล้วรู้สึกว่ามันดูสมส่วนขึ้นแล้วรู้สึกมันคล่องตัวมากยิ่งขึ้นอีกนะไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับ ก็ที่แรกเนี่ยผมใช้ไปเป็น ตอเลสไอคอนบวก5แต่พอหลังๆมาผมรู้สึกว่าตอเลสเหมือนมันจะโดนแบบ โดนลดพลังหรือเปล่านี่ผมไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะโดนเหมือนโดนลดพลังอ่ะ ผมเลยใช้เป็น3ประสานแบบนี้น่าจะโหดกว่าละกันนะครับก็สำหรับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นไงโอ้โหโล่งๆอย่างเงี้ยโกงเกิน เนี่ยมันวิ่งเร็วจริงๆนะก็สำหรับใครมีความคิดเห็นยังไงกับ3ประสานชุดนี้ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับใครที่อยากให้ผมรีวิวตัวไหนหรือถ้าผมมีเนี่ยผมจะคอมเมนต์ให้ละกันมาคอมเมนต์ด้านล่างไว้ละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
We couldn't get any closer.